ลูกค้าบางคนเอาไปค้าง 2-3 วันบอกมันยิ่งเข้าเนื้อ รู้อย่างเดียวว่าของเราอร่อยของเขาอ่ะเขาใส่อะไรมั่งเขาถึงแช่แล้วรสชาติมันออกมาแบบนั้น ส่วนของแม่เนี่ยไม่บอก <laughs> มันมีสูตรโดยเฉพาะของเรา ของเราน่าจะไม่เหมือนใครอ่ะขอเข้าสวนฝรั่งตัดฝรั่งเองเลยเพื่อจะได้เรียนรู้ว่ามันต้องแบบนี้แบบนี้อะไรประมาณนี้อร่อยมากแต่ว่าเป็นตามฤดูกาลเราจะไม่ใช้แบบข้ามฤดูกาลแล้วมันไม่อร่อย จะมีมะม่วงฝรั่งแอปเปิ้ลนี่คือตัวหลักเลย ลูกค้าก็ตอบรับ แล้วเขาก็ยังชอบองุ่นคลุกบ๊วยด้วยขั้นแรกก็ต้องล้างก่อนแล้วก็ต้องไปปอกเปลือกแล้วก็ล้างแคะเม็ดแล้วก็ล้าง เราต้องเน้นความสะอาดไว้ก่อนไม่ได้ใส่สารใดๆทั้งสิ้น มันเข้มข้นมันต้องเกี่ยวกับวัตถุดิบด้วยนะ ของแม่ก็จะมีสูตรแช่แป๊บเดียวอร่อยแล้วหอมกลมกล่อมของนี่ทำทุกวันเลยวันต่อวันนะเพราะเราต้องการความสดชิ้นใหญ่แล้วมันแลดูสวย กินแล้วมันเต็มปากเต็มคำลูกค้าจะมี2แบบชอบกินเนื้อนุ่มกับเนื้อกรอบแต่ไม่ใช้เนื้อแข็งน้ำจิ้มมีออกเผ็ดกับออกบ๊วยเพียวๆเลยมะม่วงฝรั่งแอปเปิ้ล60แล้วก็มีชุดใหญ่120ส่วนมะขามครึ่งโล120ไม่มีเม็ดก็จะมีผลไม้สดอร่อยเข้มข้นจริงป่ะน้อง กินที่อื่นก็ไม่เหมือนถูกป่ะ